สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมในยี่สิบสองล้อครับเลยเพิ่งตื่นนะฮะคือ ก็มาหลับรอรถตักที่นี่นะ <laughs> ไม่ได้เก็บข้าวของเลย มานอนเงียบรอประมาณชั่วโมงกว่านะเขาตักแปดโมงเช้านะ เดี๋ยววันนี้วิ่งงานกับเสี่ยต้องนะเสี่ยต้องข้างหลังนะ พอดีเสี่ยต้องเขารับงานมานะฮะแล้วก็แบ่งให้ผมวิ่งอีกทีหนึ่งนะเป็นงานวิ่งร่วมกับ ที เอ นะ เดี๋ยววันนี้น่าจะได้ไปลงแผนแม่ริมด้วยกันทั้งคู่เลย กำลังโหลดทรายนะดูทรายเป็นกองพะเนินเลยเห็นป่ะ ทรายเป็นกองพะเนินเลย นะ กระดงกระดุงไม่ได้จดมันเรียบร้อยเลย นะก็ช่วงนี้วิ่งงานด้วยกันนะครับช่วงนี้วิ่งงานด้วยกันมีงานทุกวันเลยนะครับวิ่งงานกับเสี่ยต้องนะ แกชวนไปวิ่งงานหลายที่เลยนะครับงาน ที เอ งานหินบัลลาดนะหินบัลลาดน่าจะได้ดูคลิปไปแล้ว วิ่งหินบัลลาดตอนนั้น แปดพัน ตันแต่มันซอยวิ่งกันหลายเจ้าเนาะ หินบัลลาดทำรางรถไฟเนาะหินสองนิ้วนั่นแหละนะ <coughs> ตอนนี้วันนี้มาวิ่งทรายนะฮะเดี๋ยวมันจะมีงานเข้ามาอีกนะจะมีงานเข้ามาอีกเรื่อยๆเลยนะตอนนี้ ก็ เดี๋ยวโหลดทรายก่อนนะฮะ เออไปเดินทางเดี๋ยวอาจจะไปเส้นคันคลองนะวันนี้ อืม นี่ โดนแล้วโดนเล่นแล้วโดนเจ้าถิ่นเล่นแล้ว รถบริษัทนะเด็ก โดนเจ้าถิ่นเล่นซะแล้วเขาพุ่งมาเลยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะ ไปได้แล้วสายด่วน โอ้โห เขาเที่ยวสองแล้วนะคันนี้นะ พอไปแต่เช้ามืดแล้วนะ แหม่ตกใจหมดเลย เอาเอาเดี๋ยวรอโหลดซ้ายเต็มก่อนนะ
รถแข่งกับลาตังเลยเหรอ แล้วเราก็ ดอย ดอยมาสักหน่อย
มา ออกจากท่าทรายกันมาแล้วนะ อ่าลืมใส่เข็มขัด ออกจากท่าทรายกันมาแล้ว เดี๋ยวขอใส่เข็มขัดแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะใช้เส้นทางเอ่อ ลัดเข้าไปในหมู่บ้านดงดำนะ ผมไม่ไปดันเนินตรงไอ ผมจะไม่ไปดันเนินตรงบ้านตาลนะเพราะว่าขี้เกียจเร่ง เราเข้าตรงนี้ไปมันเป็นมันเข้าในหมู่บ้านหน่อยแต่ว่า มันไอ้นี่นะมันประหยัดน้ำมันดิ แค่ผมเลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ยรถผมไม่ต้องเร่งเลยนะปล่อยคันเร่งมันพ้นเนินไปเลยเดี๋ยวดูนะท่านผู้ชมดูนะ นี่เลี้ยวเข้าตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวดูนะ เห็นไหม เอกรุ๊ป นอนเนี่ยเนินเนี่ยผมจะปลดว่างไปเลยนะไปถึงนู่นเลยแต่การปลดว่างไม่ดีนะแต่ผมแค่ทำให้ดูเฉยๆว่าผมแทบจะไม่ต้องเร่งเลยเห็นไหมคันเร่งไม่ได้แตะเลยนะ แค่ปลดคันเร่งตรงเนี้ย มันก็ส่งตัวมันเองเลย ชอบมากเลย ประหยัดน้ำมันนะมาสายนี้ประหยัดน้ำมัน ดูดิ <coughs> เดี๋ยวเข้าเกียร์เป็นบางครั้งนะเพื่อให้น้ำมันไปเลี้ยงนะเดี๋ยว ปลดว่างไกลๆก็ไม่ดีแต่เด็กเกียร์พังนะ เกียร์พังแน่นอนนะเดี๋ยวดูเห็นไหม เข้าเกียร์ก่อนแป๊บนึง นี่ไม่ได้เร่งเลยนะ เนี่ยเห็นป่ะ มันส่งตัวมันเองพ้นเนินหมดเลยเนี่ยท่านผู้ชม <coughs> เข้าโค้งวงในแบบทาคุมิ ตรงนี้ต้องได้เบรกมันโค้งเหวี่ยงเกินนะ เนี่ยผมปล่อยคันเร่งมาเลยนะเดี๋ยวเข้าเกียร์เป็นบางครั้งนะให้น้ำมันมันไปวิทไปเลี้ยงในเฟืองเกียร์บ้างไม่ได้เร่งเลยนะผู้ชมดูดิเราจะลงเนินอีกแล้ว <coughs> เจ๋งฮะเส้นทางนี้แจ๋วเลย อืม ตอนนี้ปริมาณ memory ในกล้องเหลือน้อยนะเพราะคลิปเก่าค้างในกล้องสองคลิปนะฮะผมยังไม่ได้เอาไปตัดไม่ได้เอาลงนะฮะ มันไม่ค่อยได้กลับบ้านนะฮะ ดูผมปล่อยลงเนินนี่ดิไม่ได้เร่งเลยนะท่านผู้ชมนะดูดิ เป็นไง ข้อดีของการมาเส้นทางนี้นะคือมันไม่ได้เร่งนะครับ นี่ก็ปล่อยไหลเลยเนี่ยเห็นปะ ปล่อยไหลยาวๆเลย เดี๋ยวไปถ่ายอีกทีก็ใกล้ๆหน้างานนะเพราะผมต้องเก็บ memory card ไว้นะครับ
ไม่ดีผมก็อยากขี่ไปส่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ตอนนี้มาถึงสายคันคลองแล้วนะไม่ได้กดถ่ายมานะต้อง save mem ไว้อย่างที่เคยบอกนะฮะนี่อยู่กันในสายกับน้องเจมส์และเสี่ยต้องนะ <coughs> เสี่ยต้องนำหน้าไปไกลแล้วแหละผมติดไฟแดงหลายที่เลยนะทุกแยกเลยผมติดเนี่ย เมื่อกี้ผ่านมาแยกเทศบาลตำบลสุเทพนะ
ไม่รีบนะ
เดี๋ยวจะไปเจอแยกอะไรอีกวะ
ไม่รีบ
ก่อนถึงแยก ตลาดต้นพยอมเนี่ย โอ้เอาเรื่องเลยวะ มาสายนี้รถเยอะหน่อยนะสายคันคลองมันใกล้ในตัวเมืองด้วยแหละนะนะผู้ชม <coughs> ไปเรื่อยๆนะครับ อาจารย์ถึงอาจารย์ถึงแยกข้างหมอหรือยังครับเลยไปแล้วก้า
ออกแล้วออกตัวเนี่ย
เอาเว้ยขนาดก็รถเลี้ยง <coughs> ผมยังมีหนี้อยู่เลยแอ่งเก็บน้ำที่เฮลิคอปเตอร์ตกแต่ก่อนอะ เครื่องบินตกแต่ก่อนอะ เครื่องบินตก เฮลิคอปเตอร์มากู้เฮลิคอปเตอร์ตกไปตัวแหมปัด นักบินตายเรียบ <laughs> ไฟแดงเห็นแล้วโอ้ god ซิลินัทการ์เด้น เชื่อสังเกตพอก่อนถ้าเฮาตีเฮาตีไฟแดงแยกแกไม่เห็นนะไม่จะเจอทุกไฟแดงเลยอะ
แรงมาหน่อยกันหรอ
อืม
ต้องบอกตัวแจ้อย่างไฟแดงแรงจับพอดีอะพูดก็ไฟแดงเลยบอก
เอ <coughs> ติดทุกแยกแล้วบอก แล้วบอกอย่างดีปะ Dancing เสียตัดอันเลยแยกกะขยอไปมามีด้านเนาะ <coughs> เสีย เจมส์อะไร เสียต้องหายไปไหนบ้า
จะต้องหาแซม
เออเหลือห้องสองคนฮัลโหลจานต้องมาละ
ได้
แยกกะขยอมามีด้านนะจานเนาะ
แม่ ไม่อยากทำมันจะได้
แยกตลาดต้นพยอมอ่ะนะโอ้กาด ผม มันเป็นไฟเขียวพอดีเลยแล้วจานต้องนะ เราจะเลาะซ้ายไปเลย เลาะซ้ายไปเลยเอเลาะซ้ายไปเลย <coughs> ซ้ายมันเป็น
เดี๋ยวไปอยู่ในไปทางไหนวะเอ๋วะ
ก็กระเดียวเสียออกซุปเปอร์ไป เสียกับเลี้ยวซ้ายที่แยกอัน ศูนย์อีซัว เลี้ยวซ้ายตาเตี้ยอันสารเด็กอะเสีย ซ้ายสารเด็กไปอันนั้นสุดดำเลย ไอ้ยังก็ ไอ้รถสเก็ตเสีย ตรงนี้เลนนี้มันเป็นเลนไม่ใช่เบียดนะมันเป็นตรงได้มีลูกศรตรงฮะ
สเก็ตบวยปากกา สเก็ตบวยปากกา เอาเบเนาะ
ก็ เสียอยู่ที่เติมน้ำมันก่อนล่ะ
เติม
อ่าถ้าไปเติมไปรถสเก็ตก็ได้จัน
โอ้เติมเนี่ยสามหมื่นห้า
จริงตีคู่หาขึ้นอ่ะ ตีคู่หาขึ้น <coughs> เลนตะกี้มันเป็นเลนที่เลาะได้นะมันไม่ใช่เลนแบบมอเตอร์ไซค์แต่มันมีลูกศรสื่อ ลูกศรตรงได้
เออแต่ได้ปะเนาะเขาต้องไปเขาอยู่รอบนี้เขาต้องไปในสเก็ตเนาะ
<coughs> แม่นละจานดอยสะเก็ด แต่จังหนตามมาขลุ่มขลุ่มตาละ ดอยสะเก็ด <coughs>
เนี่ยผมผมตั้งชื่อตั้งอะไรไปเส้นเปิดเดี๋ยวผมบอกผมเลี้ยวโดยเงี้ย
มันต้องเลี้ยวไปซูเปอร์เว้ยไอ้น้องเชื่อพี่พี่คำนวณด้วยสายตานะเจม ตัวกว่าตัวจะทะเยงพี่เข้าดอยแงวนะย้อนออกไปปุ้น เพื่อจะไปถึงแยกอะไรก็สามไฟแหมไม่ใช่สามไฟเลย แยกอย่างเพื่อจะเลี้ยวขวาเข้ามาบ้านครูไปเจ้าของก้อยน่ะแหละ แล้วหนทางก็โอ้โหไปไปจอดจอดแล้วเฮ้ยไปเส้นซูเปอร์นะง่ายสุดละ ซูเปอร์
แยกเหมือนง่ายที่มันวีจ้างเอาปิ้งตั้งอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่คุณวีเขาปีบ้านเส้นนั่นแหละ คุณวีเขาจะกลับบ้าน
นี่มาที่มาขี่รถเองเนี่ย มาหรอมี อะ นี่มาขี่รถเองเนี่ย
บ้านเราหนู
โอ้ ยเรื่องเหลืองอะไรเติมหมดได้อยู่แก มาขี่รถยาว
Jesus
มันมันไม่ให้มี
โรงแรมเชียงใหม่ภูคำสามดาวก็ว่าห้าดาวก็เสียผมก็ลืมไปแล้วเฮ้ยชุบภูคำเนี่ย
แต่ก็ล่อล่อได้
หาเสียต้อง
เติมน้ำมันรถเครื่องมันจะแกะ เออ
ภูคำเนี่ยมันสามดาวก็ว่าห้าดาวก็
สีดำคือ
เออ <laughs> มาได้กำดีสกัดดับเปลียงของนี่นะ ไปเด้อมาหัวห้าดาวก็สามดาวผมก็ลืมไปแล้ว โอ้ย ไอเอจะขึ้นขวาละ มาสนละไม่สนลูกใครกูขอขึ้นขวาแล้วข้างซ้ายมันวุ่นวายว่ะ วันดีคืนดีเขาพอเช่มาจอดแบบ จอดริมทางแบบนี้เลยอะแล้วก็แบบ มาได้สนอย่างเลยอะบากลัวรถจะเป็นหอยมีรถมาปาดเอเซตองว่าแม่งโคตรดุเลยพี่ผมยอมใจเจ้าของรถพอเช่ขนาดเลยพี่ แม่งใจถึงชิบหายเสีย อ่ะโอเคนึกว่าหลุดไปจากอันนี้ละอีก
ครับ
สะพานขยึก ลอยขวาละบัดลงละซ้ายก็ได้ได้เลี้ยวแยกหน้านี่ละ
อ๋อ
แยกหนองห่อ เดี๋ยวบอกผมเป็นห้องแยกอย่างแต่มันแยกหนองห่อนั่นแหละเนาะ <coughs>
โอ้วันนี้วันอังคารแล้วเว้ยพี่บอลเดี๋ยวจะบอกบอล
เสร็จ เสร็จต้องพอดำสายแล้วบอกเฮ้ยเจมส์
แค่ตีไฟแดง
<laughs> จอดไฟแดงนี่ไป <coughs> แยกหนองห่อนะครับตรงไปก็สนามกีฬาเจ็ดร้อยปีเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันเป็นค่ายทหารเป็นศูนย์ฝึกรอดอนะครับผมเคยเรียนแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับในศูนย์ฝึกมีการ พัฒนาโอ้เยอะแยะเลย เลี้ยวขวานี่ก็ไปแม่ริมก็ได้นะครับตรงไปก็ไปแม่ริมได้เหมือนกันแต่เลี้ยวขวานี่มันจะกลับเข้าตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ
เนอะ เป็นคนเก่งคนดี
ไปช้างเผือกนะ
มีงานทำ
เข้าไปตำบลช้างเผือก
มีความสุขเยอะ โมยิงยิว
ถึงไหนละจานถึงแยกไฟแดงละ ข้ามแยกไป
เออ ข้ามมาละ
อ๋อข้ามไปแล้วเนาะ ข้อเวยขนาดเลยปะเลี้ยงไอ้ยังมาเวยวะเนี่ยเสียต้อง <laughs> เกินไปหันหน้าจานหน้า
โลกมันลอยโลกมันลอยมาเนี่ยสายจ็อบ ห้าสิบห้าร้อยสายจ็อบ
อืม อืมแม่นนะห้าสิบห้าร้อยอาจารย์ไซดากี้สุดยอด
เอาเดียวกันหมดอ่ะเอาไม่โคกูเลย
อ๋อโกดเอาขา
แล้วพี่กดเชื่อแล้วไปมันไปแม่ทั้งแก้พี่มาอู้ผมอู้ใครจะหูครับผมไปหรอจัดไปตามมา
โอเคได้ก่ะรอบหน้าผมให้มันร้อยหนึ่งเลยอะอีบอก
เพื่อ
<laughs> เงี้ยมาฆ่า
เดี๋ยวนี่ไงอย่างกูละ ขวานสอง
เสียเสียป้ายนี่มาเขียนว่าห้ามรถพ่วงยี่สิบห้าตันนะเสีย
เอามาถึงดู
เขามาถึงแม่นเขามาถึงรถเขามาถึงนะเพราะว่าหัวหางเขาไม่แยกกันหรอกไม่ใช่อันเดียวกันแล้วเนาะ
เออ
เออหัวเขาก็มีสองห้าลูกสองห้าปลายได้เดียวมาถึงด้วยซ้ำอ่ะ อันนี้รถอย่างวะ แทงไงกันเนี่ยมันก็ยี่ห้อแทงก็ เออแทงแต่ละเบย เอ๊ะเดี๋ยว แอล ซี ซี มันมันเข้าแถวๆนี้ก็ว่าผมก็ลืมไปแล้วนะตอนนี้มันเข้าได้ก็ว่า มันมีแยก
ค่ายไม่เอ
ฮะ
เอซีมาค่ายอย่างนี้
มันจะมันมีแยกที่จะปาไปหาก็ฮะมามีเนาะ
เอซีไปยิงยอด
เออมันมีตังปูนเออเข้าอันปูนข้างอันตึงข้างผมลืมไปพิตตี้ แอลซี
โอ้
ซี
อันนี้ผมคุยใจผมละ
เออ ไอเอได้จอดรอหน่อย
กลัวแค่
ไอเอได้จอดรอไปกลวยทรายอะไรไปยัง บัสซีเรียส
ไอ้น้องเจมเป็นไอ้เจมเรียนรุ่นไอ้ไฟ
โอ้ไอ้เหรอ
เกมเฮียน
ตัวไปเฮียนตอนปวสว่าปวช
ปวชผมเรียนวิไลก้อยแล้วก็ปวสไปต่อปวส
อ๋อ ไปปวสนี่ตอนที่ไหน
หลังข้อครับหลังข้อ
หลังข้ออันแสดงว่าตัวเฮียนไฟฟ้าเครื่องกล มันจะ
ไปก็โกครับ
ไฟฟ้าเครื่องกลมั้งก่อนมันจะไฟฟ้าติดตั้งมั้งก่อนไฟฟ้าเครื่องกลมั้งก่อน
เครื่องกลลงนา
เครื่องกลโรงงานของไอ้เป็นไฟฟ้าเครื่องเย็น เกี่ยวกับแอร์เกี่ยวกับอย่างแต่ถ้าเป็นไฟฟ้าหมู่อันติดตั้งก็หมู่ติดตั้งเดินสายเลยแต่เครื่องกลนี่ไม่เป็นตั้งตู้ control ตู้อย่างพวกนั้นอ่ะหมู่โหลดหมู่อย่างต่างๆนะ
จบ
ไอ้มันมีเมียเครื่องกลก่อน
เรียนมาตรงตู้คนนอนย้อนอะไรอย่างนั้น
เฮ้ย
ยังรู้เรื่องหรือยังครับ
ไฟฟ้านี่ไอ้บอกเลยเครื่องเย็นสุดที่สุดละสุดในรุ่นละไฟไข่เฮียนเครื่องเย็นนี่นะกดตีนระเบิดลุงลังระเบิดหมูเครื่องเย็นน่ะ ใกล้ถึงแผนแล้วนะแต่นะแต่นะแต่นะนี่เครื่องเย็นนี่ลุงลังกุดรุ่น รุ่นนะเขาก็ลุงลังมันสืบต่อนะแต่ละบ่า ไปตังเข้าแผนไปเนี่ยจำตังเข้าแผนบัดได้
โอ้เทคนิคก็ ไม่รู้เทคนิคก็ไอ้เกมไป
โอ้อะไรกันถ้าผีตายคุณบูมมาตายนี่ก็อันนั้นก็ไปรุ่นเทคนิคเหมือนกันนั่นน่ะเห็นไฟฟ้าเหมือนกันนั่นน่ะตอนผมฮับน้องแปลว่ามันห่อนผมอยู่ด้วยผีตายคุณบูมอ่ะ
ไอ้มันหารุ่นน้องไอ้ของหรอ
ว่าไอ้บูมไปนั่ง
ไอ้มันหารุ่นน้องไอ้ของหรอ
นั่นแหละ
ไปนั่งเหรอไอ้บูมมีต่อไอ้บูมไปนั่งปากตองแล้วแต่เราน้องนั่งกินเหล้าตัวนะไอ้บูม
เออ จะต้องลงซ้ายได้หรือยังครับ
ได้แล้วมาเลย
มันบักกรวยไปเจ๊กันเสีย
แล้วไอ้ต้องไปเด็กเด็กไอ้แดง
เดี๋ยวเสียลงก่อนเลยเดี๋ยวผมรอกลวยก็ได้ผมมีปัญหาเพราะผมจะเข้าบ้านไปทำเบรก เดี๋ยวเสียไปสามที่ออกไปแน่อยู่อ่ะ มัน
ต้องมีบ้านแล้วเดี๋ยว
โอเคมาถึงแผนแล้ว
ได้เกมนี้มีงานนะ ต้นแปลงดินหมดแล้ว
วันนั้นเข้าแผนมาควันออกล้อจุงจุงนี่มารถพี่อ่ะเอาไว้ยุ่งง่าอ่ะ เอาไอ้นี่มาเลงละ พี่ เครื่องกลวยเสียเฮ้ก้าเสียผมพอแล้วนี่นะ ผมว่าเครื่องกลวยเสียแน่ๆละเสีย จะไปปลดล็อกก่อน
ถ้าเลี้ยวไอ้ ถ้าเลี้ยวขวามันง่ายเข้าไปเข้าไปสายครับเนี่ย
บักไก่เจมเปิด จี พี เอส เลยเข้าไปบักไก่ก็หาไปถึง ก็ถึงรางรถไฟมันจะมีเลี้ยวผมกำล่าลองหอเด้อ
อ๋อครับผม
จานเป็นว่าเปิ้ลห้ามตัวฝ่ายท้ายได้ที่นี่ไอ้การเตียวบอกผมดูอ๋อแต่ว่าผมห้าวบัง ลืมคิงไปโอ้ย
ครับ แล้วนี่ไปไหนครับ
โอเค
อ๋อที่ไอ้ทรายไปกัน
เออทราย
อ๋อ
โอเคตายให้ดำละ ปลดล็อกฝาท้ายหรือยังวะกู แพ้ไหนตึงบ่โหดหินเต้าแพ้นสารปีสักตีล่ะเจมเฮ้ย เต้าที่วิ่งลงแพ้นมาเนี่ย สารปีนี่สุดสุด number one เลยล่ะ เรื่องความโหดมัน
สลับปีอ๋อนี่สลับปีอ่ะ
อืมรถพัง รถ รถพัง จับพอดีเป๊ะ เหมือนเตะเข้าใส่ ถอยอาร์ตเข้าไป แล้วก็ขึ้นดำแม่งเลย ปลดล็อกฝาท้ายเรียกว่ากู เอาวะ
น้องกูจอยมาแล้วพี่เว้ย จอยมาต้องเศร้าตรงน้องมาตรงนี้เว้ย
ต้นแห้ง มาทางไหนทางซุปเปอร์มั้งอ่ะ
แม่
ซับเรื่องรองเขาไปทางซุปเปอร์ทั้งไปและกลับเลยเจมตั้งแต่ไม่ทาละเขาบอกไปทางนายสักเตื้อ เขาว่ามันวุ่นวายแล้วอองแอกอ่ะจ้า แต่ปอไอ้วันนั้นลองปิกทางซุปเปอร์เว้ยนะ กระตุกสายมันลง พอจบ ลงได้เหมือนกัน จับพอดี จับพอหลี เราจะปลดหางตรงนี้แล้วนะจ๊ะ เสียต้องไม่ไปได้ก็วะ เสียไปได้ก็นะถ้าผมปลดหางที่นี่อ่ะ จอดรถปลดหางโคตรกวนตีนเลยนะบ่าถ้าไอ้ปลดที่นี่นะ ถ้าปลดหางนี่เสียต้องเดือดร้อนแน่ไงไอ้เจ๊ไอ้แอบซ้ายไม่ปะ <laughs> เป็นการขี่รถที่กวนตีนที่สุดแล้วถ้าไอ้จอดปลดหางนะ
เออปดไม่จะมาแจ้งเลย
ไปได้ถึงหน้างานแล้วล่ะ
ยังครับ กำลังมีที่อยู่ร้านยังว่าไปอยู่
อ๋อ โอเคโอเคได้ไปโปรถังกันฟังมาตั้งแต่กันแล้ว วี ทู มาแล้ว วี ทู มาแล้ว วี ทู ห้ามกระแทกฝาท้ายนะที่นี่ จบแล้วนะครับงาน เรียบร้อยกล้องจะตัดคลิปแล้ว ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ memory card มันจะหมดแล้วนะท่านผู้ชม คลิปมันเลยไม่ประติดประต่อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ